So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 514 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 514 วันนี้ก็คือขยี้โมเมนต์ของมีนปิงในงานแฟนไซน์ที่ขอนแก่นค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้งานแฟนไซน์4ภาคของมีนปิงก็ถึงจังหวัดที่2กันแล้วนะคะ นั่นก็คือจังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะงานนี้พี่ชมก็ได้ตามเก็บภาพบรรยากาศความฟินบางส่วนมาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะวันนี้เจ้าสองแสบแต่งตัวแบบอีสานน่ารักมาก คือแต่งชุดนี้แล้วคล้ายๆกับเป็นงานผูกข้อไม้ข้อมือบ่าวสาวทางภาคอีสานเลยล่ะค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดูความฟินความน่ารักของเจ้าสองแสบกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีเจ้า เอ้ย
นี่ไง
สวัสดีสบายดี
ครับ เมื่อคืนผม คือเมื่อคืนอ่ะผมอ่ะคิดว่าจะไม่นอนเพราะว่ามันต้องมาสนามบินตี 4:30ใช่ไหม ผมก็เลยไม่นอนจนตี 3อ่ะมันหลับตาแบบไม่รู้ตัวแล้วก็แบบโอ้มันก็หลับไปแป๊บหนึ่งอ่ะตื่นมาประมาณตี 3:40นอนไป40 นาทีโก้งเลยอ่ะชีวิตอ่ะ
กง
โก้งเลย
กงคืออะไร
แบบอ๋องอ่ะ
อ่า
อ๋องเลย
วันนี้ผ้าจะหลุดปะ
<laughs> ไม่อยากเลยนะ
อย่าเลยนะ เอ๊ะแต่วันนี้รัดแน่นอยู่
เออแน่นแน่น
มีแบบหลายชั้นมาก
แต่
ดีๆนะดีๆนะ
ก็คือเจออ่ะ
เจออะไร เจออะไร เจออะไร
เออเจอนี่ไงขาคิดอะไรเนี่ย
โอ้ยด้วยความที่เจ้าเด็กเป็นคนไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่ ตอนจะนั่งเจ้าคนพี่ต้องคอยบอกให้น้องนั่งระวังระวัง และคนพี่ก็คอย save น้องด้วยการเอาตัวเข้าไปบังน้องไว้อีกด้วย โอ้ยพอไมโครเวฟบอยของอีแม่ ช่างอบอุ่นและละมุนละไมเหลือเกินนะคะค่ะตอนที่น้องทั้งคู่กำลังจะเล่นกีตาร์และร้องเพลงนั้น จู่ๆเจ้าคนพี่ก็พลาดทำกีตาร์กระแทกโดนหน้าเจ้าคนน้องคะคุณขา
ไม่ให้อภัยเหรอ ไม่ให้อภัย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สำออยไปงั้นแหละ
ขอโทษด้วยนะ
สำออยไปงั้น
น้ำตาร่วงแล้วมั้งนะ
โอ้ยพอคุณเอ้ยสงสัยจะทั้งตกใจและห่วงน้องน่าดูเลยเนาะเพราะพอทำกีตาร์โดนน้องปุ๊บพอก็รีบกอดโอน้องขอโทษน้องอย่างไวเลยแถมจังหวะเอามือลูบมือน้องแล้วไล่ลงมาถึงแขนด้วยความเป็นห่วงนั้นทางนี้ก็คือใจน้อยไปหมดเพราะจังหวะลูบทำให้เรารู้เลยว่าคนพี่เป็นห่วงน้องมากจริงๆค่ะแล้วเจ้าคนน้องก็ยังมีบอกคนพี่ด้วยว่าไม่ให้อภัยแต่พอหม่ามีชามจะเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วงเจ้าเด็กกลับรีบบอกว่าไม่เป็นไรแค่สำออยไปงั้นโอ้ยสรุปที่ทำท่าเจ็บมากๆเนี่ยก็คือหนูกะจะอ้อนพี่ว่างั้นแต่จริงๆน้องคงจะเจ็บจริงๆนั่นแหละค่ะแต่น้องคงกลัวทุกคนจะเป็นห่วงน้องก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะก่อนจะร้องเพลงคนพี่พลาดทำน้องเจ็บใช่ไหมคะพอร้องเพลงจบเจ้าเด็กก็มีเอามือไปหยิกแก้มคนพี่เพื่อเป็นการเอาคืนด้วยนะคะทุกคนคือน้องคงกะจะหยอกพี่เล่นนั่นแหละค่ะแต่เหมือนจะหยิกโดนแก้มคนพี่จริงๆน้องกลัวคนพี่เจ็บน้องก็เลยรีบเอามือไปลูบๆแก้มให้คนพี่โอ้ยเป็นห่วงกันโอ้กันไปมาน่ารักจริงๆคู่เนี้ยค่ะเดี๋ยวไปดูความน่ารักของเจ้าสองแสบตอนที่ใส่ prop ต่างๆที่ fan club เอาไปให้ใส่ตอนไซกันค่ะทุกคน prop แต่ละอย่างก็คือน่ารักมาก
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.
I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
ค่ะมันมีคลิปหนึ่งที่นิชาพูดภาษาอีสานว่าวาสนาผู้ใดเนาะแล้วมันก็มีอีกคลิปหนึ่งที่เหมือนจะต่อเนื่องกัน คือปิงปิงมาตอบว่าวาสนาปิงปิงคะคุณขา
โอ้ยวาสนาผู้ใดเนาะ
โอ้ยรู้แล้วล่ะค่ะลูกว่าวาสนาของหนูน่ะวาสนาของหนูที่มีแฟนหล่อแสนดีและอบอุ่นใช่ไหมครับค่ะแล้วมันมีคลิปหนึ่งที่เจ้าคนพี่พูดว่ากฤตนันขจรบริรักษ์ค่ะทุกคนพอคนพี่พูดแบบนั้นปุ๊บเจ้าเด็กก็คือก้มหน้ายิ้มเขินทันทีเลยล่ะค่ะคุณขา
กฤตนันท์ขจรบริรักษ์
เอ้ยโอเคขอบคุณนะคะ
ไม่เคยเจอ
ตายแต่ตายขอนแก่นคือแรงมากว่าเชียงใหม่แรงแล้วขอนแก่นแรงยิ่งกว่าอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าไม่รู้แต่พ่อเตรียมจะให้น้องใช้นามสกุลตัวเองแล้วล่ะจ้าแม่จ๋ามีนิดเธอนี่แรงได้ใจจริงๆแรงแบบเนี้ยสาววายด้อมแอเรียถูกใจจนสมองไหลกันยกด้อมแล้วล่ะลูกเอ้ยค่ะงานนี้มี fan club ที่เป็นครูโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนของปิงปิงเอาเสื้อบอลของโรงเรียนมาให้นิชาด้วยนะคะเพราะคราวก่อนเขาเอาเสื้อไปให้ปิงปิงนิชาก็มองตามเสื้อใหญ่เลยล่ะค่ะทุกคนคราวนี้เขาก็เลยเอามาให้นิชาบ้างแถมคำพูดของ fan club ยังทำให้พวกเราเขินตัวบิดกันอีกด้วยค่ะทุกคน
อันนี้เอาเสื้อกทมาฝากพี่มินด้วย
อ๋อเสื้อกอทอเฮ้ยของมาก
ใช่เพราะครั้งที่แล้วมีคนบอกว่าพี่มินมองตามเสื้ออยู่
ขอบคุณมากครับ
ใส่ได้นะคะใส่ได้นะคะ
ได้ โอ้ยขอบคุณมากครับอยากได้มานานแล้วเสื้อกอทอ
ใช่อุ้ยจริงเหรอมีแฟนเรียนกทก็ใส่ได้นะคะ
โอ้ยพอเจอคำนี้เข้าไปทั้งคู่ก็คือเขินหนักมากดูท่าว่าเจ้าคนพี่จะเขินกว่าคนน้องซะอีกนะคะอ๋อก็คนมีใจอ่ะเนาะพอโดนแซวก็จะเขินหนักเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วจริงไหมคะลูกอาจ้าแบบนี้พวกเขาก็มีเสื้อคู่กันอีกเซตแล้วสิเนาะหวังว่าพวกหนูจะใส่คู่กันให้พวกเราได้เห็นบ้างนะลูกนะค่ะและมี fan club คนนึงเขาเอาแหวน prop ไปให้น้องทั้งคู่ใส่ให้กันด้วยค่ะทุกคน
ว้าวมากเลยนะ ไฮเตอร์มาเลยอะใช่
เราให้ปิงสวมให้พี่มีนได้ไหมคะ
สินค้าที่นี่ไม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่มีใครตั้งกล้อง
ขอบคุณค่ะ
คือทุกคนตั้งกล้องหมด
แค่เห็นพวกเขาสวมแหวนให้กันเล่นๆพวกเราก็ยังฟินขนาดนี้ถ้าวันหนึ่งพวกเขาสวมแหวนให้กันจริงๆมันจะฟินสักแค่ไหนไม่กล้าจะคิดเลยล่ะคะคุณขาค่ะมาดูคำตอบของเจ้าสองแสบจากโพสต์อิทที่ fan club เขียนไปถามกันบ้างดีกว่านะคะเพราะคำตอบแต่ละอันก็คือฟินหนักมากอย่างมีอยู่อันนึงก็ถามนิชาว่าน้องปิงน่ารักที่สุดตอนไหนนิชาตอบว่าตอนนอนเพราะไม่ดื้อเดี๋ยวนะหนูบอกว่าน้องน่ารักตอนนอนหลับอย่าบอกนะว่าเวลาน้องหลับแล้วหนูไปนั่งมองหน้าน้องอะครับ นิชาต้องเอ็นดูน้องขนาดไหนเหรอคะถึงได้สังเกตแม้กระทั่งตอนน้องหลับโอ้ยพอคุณเอ้ยถ้าเป็นคู่พี่น้องกันเนี่ยเขาไม่เฝ้ามองตอนอีกฝ่ายหลับแบบนี้นะลูกนะค่ะส่วนคำถามของน้องปิงก็คือพี่มีนหล่อที่สุดตอนไหนเจ้าเด็กตอบว่าทุกตอนค่ะทุกคนอาจารย์ในสายตาของหนูคงไม่มีใครหล่อเกินเจ้าคนพี่แล้วละสิใช่ไหม ค่ะและคำถามที่ fan club ถามนิชาก็คือ น้องปิงเคยงอแงกับพี่มีนไหม ถ้างอแงส่วนใหญ่งอแงตอนไหน และ choice คำตอบก็คือตอนง่วง ตอนหิว ตอนงอน ตอนพี่มีนขัดใจ และอื่นๆ เจ้าคนพี่ตอบว่าน้องงอแงทุกตอนเลยล่ะค่ะทุกคน และตรงอื่นๆเนี่ยพี่แกก็เขียนกำกับเอาไว้ด้วยว่าเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างนี้ก็คืองอแงทุกตอนเลย ทั้งตอนง่วงตอนหิวตอนงอน ตอนคนพี่ขัดใจ แหมเวลาอยู่กับพี่เนี่ยคงงอแงเก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย คงงอแงเพราะอยากให้คนพี่สนใจและเอาใจใส่แหละใช่ไหมคะ ค่ะ ส่วนคำถามของปิงปิงก็คือพี่มีนเคยโมโหหงุดหงิดให้ปิงปิงบ้างไหม ถ้าเคยส่วนใหญ่เรื่องอะไร choice ก็คือตอนปิงปิงดื้อ ตอนปิงปิงพูดไปเรื่อย ตอนปิงปิงบอกไม่ฟัง และอื่นๆค่ะทุกคน เจ้าเด็กเลือกตอบตรงคำว่าอื่นๆ น้องตอบว่าไม่มีค่ะทุกคน โอ้ยสรุปคือเจ้าคนพี่ไม่เคยโมโหและหงุดหงิดใส่น้องเลย ถึงแม้น้องจะงอแงทุกตอนก็ตาม ตายแต่ตายพี่แกคงจะรักน้องมากๆเลยล่ะค่ะ ถึงได้ไม่เคยโมโห ไม่เคยหงุดหงิดใส่น้องเลย คงจะมีแค่ตามใจและโอ๋น้องละมั้งใช่ไหมพ่อ โอ้ยทั้งแสนดีทั้งตามใจน้องสุดๆเลยเนาะ มีหน้าล่ะ เจ้าเด็กถึงได้ติดคนพี่มาก เพราะพี่แกทั้งรักทั้งตามใจน้องแบบนี้นี่เองว่าไหมคะ ค่ะและอีกคำถามหนึ่งที่ fan club ถามมีนก็คือ มีนหลงรักอะไรที่สุด มีนตอบว่ามิชากับปิงปิง ส่วนคำถามของปิงก็คือปิงปิงหลงรักอะไรที่สุด เจ้าเด็กตอบว่ามิชากับมีน ไม่ว่าจะถามอีกสักกี่ครั้ง พวกเขาก็ยังเลือกตอบกันและกัน แล้วก็เจ้ามิชาเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ ก็รักแล้วย่อมไม่เปลี่ยนใจง่ายๆเลยเนาะลูกเนาะ ค่ะและคำถามหนึ่งที่ fan club ถามนิชาก็คือ สู่ขอมีนให้ปิงได้ไหม ช้อยก็คือข้อ1แต่งครับ ข้อ2เดี๋ยวไปขอปิงเอง และข้อ3ให้ปิงมาขอเอง แล้วนิชาก็เลือกข้อ3ให้ปิงมาขอเองค่ะทุกคน โอ้ยแม่ว่าคงไม่จำเป็นต้องให้น้องมาขอหรอกมั้งลูก เพราะทุกวันนี้แม่ว่าหนูก็เป็นของน้องทั้งตัวและหัวใจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะค่ะและมีคำถามหนึ่งที่ทำให้พวกเราชาวแอเรียสมองไหลกันยกด้อมเลยก็คือ เขาถามน้องทั้งคู่ว่าอะไรที่อยากทำร่วมกันในอนาคตนอกจากเรื่องงาน แล้วเจ้าเด็กทั้งสองก็ตอบเหมือนกันทั้ง3ข้อเลยล่ะคะคุณขา ข้อ1คือใช้ชีวิตร่วมกัน ข้อ2ไปเที่ยวรอบโลกด้วยกัน ข้อ3ทำธุรกิจร่วมกัน โอ้ยตายตายนี่มันคือคำตอบของคนเป็นแฟนกันชัดๆ คือมันต้องเป็นแฟนกันเท่านั้นนะคะ ถึงจะอยากใช้ชีวิตร่วมกัน คือยังไง คิดและวางแผนร่วมกันเอาไว้แล้วว่าในอนาคตจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอะไรงี้ ตายตายตาย ไม่ต้องชงต้องชิปมันแล้วล่ะค่ะ ถ้าพวกเขาจะชัดเจนขนาดนี้ บอกแล้วว่าที่เราจิ้นๆกันเนี่ยไม่ได้ครึ่งหนึ่งของชีวิตจริงพวกเขาเลยด้วยซ้ำ เพราะชีวิตจริงทั้งเรียวทั้งตาแตกกว่าเยอะเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกๆเราก็ชัดเจนเกิน ชัดเจนจนอีแม่ตั้งตัวรับไม่ทันกันเลยทีเดียว ตายแต่ตาย ยาดมยาลมยาหอมก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะงานนี้ ถ้าใครไม่ไหวมากองรวมกันตรงนี้เลยค่ะ เพื่อรอเปิดศาลาเพิ่มนะคะทุกคน ค่ะตอนที่เจ้าเด็กทั้งสองจะเข้าไปพักพอจะลุกขึ้นมามิชามก็รีบห้ามเอาไว้ทันทีเลย เพราะจะต้องเช็คผ้านุ่งของเด็กๆให้เรียบร้อยซะก่อน จะได้ไม่พลาดหลุดเหมือนคราวที่แล้วอีก
เดี๋ยว
ค่ะและงานนี้เจ้าเด็กทั้งสองก็ได้นำเพลงให้กันได้ไหมเธอมาร้องให้ fan club ได้ฟังกันด้วยนะคะ
ไม่ต้องนานแค่จนชั่วนิรันดร์ให้กันได้ไหม เธอ
ค่ะแล้วมีอีกช็อตหนึ่ง fan club เขาบอกว่าขอหวานๆหน่อยสิ่งที่ได้ก็คือแบบนี้ค่ะทุกคน
นั่นแหละ เดี๋ยวให้เพื่อน AirDrop ให้ ฝากส่งต่อด้วยนะครับ
โอ้ยหวานกันเกินพออีกคนทำปากจะจุ๊บอีกคนก็เอนหัวให้ทันทีเลยเหมือนกันแหมเดี๋ยวนี้พอ fan club ขอปุ๊บไม่มีอิดออดเลยนะพ่อนะจัดให้แบบไม่ลังเลกันเลยทีเดียวเหม็นความรักจริงๆเชียวค่ะและมีช็อตหนึ่งที่เจ้าคนพี่บอกว่าให้ทุกคนร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่ก้องแล้วน้องจะถ่ายคลิปแล้วส่งไปให้พี่ก้องดูพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บเจ้าเด็กแสบก็รีบพูดขึ้นมาเลยว่าให้ทุกคนบอกพ่อก้องว่าคอนเซปต์นี้ตัวเองเป็นคนคิด
ทุกคนครับ ร้องเพลง Happy Birthday พี่ก้องเดี๋ยวจะอัดคลิปแล้วก็ส่งให้พี่ดูโอเคไหม โอเคนะ มาพร้อมหรือยังฮะ
อ่ะบอกว่าตรงนี้ผมเป็นคนคิดแล้วกัน ฮะ
โอ้ยเจ้าเด็กแสบเอ้ยคงอยากจะเอาใจคุณพ่อก้องละสิเลยจะเอาความดีความชอบเข้าตัวเองแบบนี้แต่ดูจากที่หยุมกันก่อนมางานทรายแล้วอีแม่ว่าพ่อก้องเขาคงรู้แหละลูกว่าคอนเซปต์นี้ใครเป็นคนคิด
จะเอาจูบปากหรือหอมแก้มดีคะ พูดมาตรงๆ
พี่ก้องรู้ไหมว่ามันบอกหนูว่า
อันนั้นของขวัญวันเกิดกูหรือบทลงโทษ
เนี่ยไม่มีวันไหนที่พ่อลูกคู่นี้เขาไม่หยุมกันจริงๆค่ะทุกคนค่ะพอจบงานทรายเด็กๆก็พากันเดินทางกลับทันทีเลยล่ะค่ะ
ทำหน้าน่ารักก่อน
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนว่าเชียงใหม่ฟินแล้วขอนแก่นฟินหนักกว่าอีกพี่ชมเชื่อว่าตอนนี้ชาวแอเรียคงตัวบิดเป็นเลข8และเป็นเบาหวานกันทั่วหน้าแน่ๆเพราะเลเวลความหวานความฟินของคู่นี้มักจะอัพขึ้นเรื่อยๆในทุกๆงานจริงๆค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความหวานความฟินของมีนปิงในงานแฟนไซน์ที่ขอนแก่นมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ